อันดับสูงในบริษัทแน่ฉันจะไปเจอหมอฟันหมอฟันต้องเอาฉันตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้เรานอนไม่หลับกังวลไปถึงนู่นถึงนี่อย่างนี้สำหรับผมเนี่ยผมก็คิดไปถึงอนาคตตลอดใช่ไหมครับแล้วผมก็คิดเหมือนกันว่าไอ้ที่มันแย่ที่สุดเลยมันคืออะไรวะ พอผมคิดว่าเนี่ยคือแย่ที่สุดแล้วเนี่ย แล้วผมก็นั่งคิดว่าวิธีจะแก้ไอ้ที่มันแย่ที่สุดมันคืออะไรบ้าง1 2 3แล้วพอคิด1 2 3ได้ปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มหยุดความกังวลตรงนั้น ว่าไอ้สิ่งที่มันแย่ที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้ในช่วงในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร มันเหมือนเป็นถ้าพูดเหมือนกับหนุ่มออฟฟิศหน่อยก็คือ scenario analysis มีการวิเคราะห์ฉากทัศน์ถ้าฉากทัศน์นี้เกิดขึ้นผมจะทำยังไงกับมันฉากทัศน์นี้เกิดขึ้นจะทำยังไงกับมันฉากทัศน์นี้ขึ้นกับมันแต่ละอันมีความน่าจะเป็นอยู่เท่าไหร่พอผมคิดได้อย่างนี้เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ รวมไปถึงวิธีการเลี้ยงลูกสาวอะไรอย่างนี้ด้วยนะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นผมต้องกลายเป็น คุณพ่อที่แยกอยู่กับคุณแม่เขาแล้วเลี้ยงดูเขาโอกาสที่ซึ่งถ้าเกิดมันไม่คิดแบบนี้เนี่ยมันก็จะกังวลให้ลูกเราจะเป็นยังไงบ้างอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นนะนี่มีลูกสาวสองคนอยู่ตรงนี้ แต่ก็รู้ว่าโอเคแย่ที่สุดมันน่าจะประมาณขนาดนี้นะเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะเป็นแคนดิเดตนายกด้วยนะลูกกำลังจะโตด้วยนะร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะเพราะว่าไปผ่าตัดคอมานะไอ้แย่ที่สุดมันคืออะไรวะ แล้วผมจะจัดการมันยังไงวะแล้วหลังจากนั้นผมก็เลยเลิกกังวลพอมันเลิกกังวลปุ๊บมันก็เลยบริหารจัดการอะไรได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความจำเป็นซึ่งคำถามนี้มันก็ตอบตรงกับ
ครับ
self esteem เหมือนกันแล้วก็ตอบตรงกับวิธีการ negotiate เหมือนกัน คือ negotiate มันก็จะต้องมีวิธีการพูดคุย อย่างเช่นมีให้เลือกว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาเนี่ย เวลาผมนำประชุมในพรรคหรือในบริษัทเนี่ยผมจะไม่ให้ข้ามไปข้ามมาบ่อยๆจนมันจับประเด็นไม่ได้ ผมจะบอกว่าประเด็นพิจารณาคือแบบนี้ ถ้าในมุมว่าเราจะไปซ้าย เราจะขอฟังแต่ความเห็นที่คนที่คิดว่าจะไปซ้ายอย่างเดียว เสร็จแล้วก็จะมีข้อดีข้อเสียของฝั่งซ้ายเสร็จแล้วค่อยมาพูดทางฝั่งขวา ใช่ไหมแล้วก็ให้โอกาสคุยกันมาแต่ถ้าไม่บริหารองค์ประชุมเวลาขึ้นมาปุ๊บไอ้นี่ก็แบบอย่างนี้ไอ้นี่ห่วยไอ้นี่ก็จะบอกว่าไอ้นี่ห่วยโดยที่ยังไม่ได้พูดถึงเนื้อหาของฝั่งตัวเองเลยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นวิธีการในการที่จะใช้ระบบนะ นอกจากระบบเมื่อกี้ผมตอบไม่ครบ ระบบและวัฒนธรรม
ครับ
ระบบคือ hard
สร้างวัฒนธรรม
ระบบคือ hard infrastructure วัฒนธรรมคือ soft power
ครับ
ในการที่จะทำให้มันบริหารความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าไอ้เรื่องความขัดแย้ง conflict เนี่ยมันเกิดทุกองค์กรไม่ว่าจะ Standard พรรคก้าวไกลหรือสยามพิวัตรหรือ SCB มีหมด คราวนี้คำถามก็คือว่าคุณจะบริหารมันยังไงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นบริหารก็คือว่าโอเคเราต้องนอกจากเป็นผู้นำเราต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราเราต้องคิดในมุมของเขาและปล่อยให้มัน exhaust ไอ้ความคิดในมุมนี้ว่ามันมีอะไรบ้างให้รอบคอบแล้วย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆก็โหวต พอโหวตปุ๊บแล้วก็แต่บอกแล้วนะโหวตแล้วโหวตเลยห้ามมาโกรธกันทีหลังด้วยจบตอนคืนไปกินเบียร์อะไร มันก็จะแก้ปัญหาได้
ครับขอบคุณครับ อีกสองคำถามเมื่อกี้มีท่านไหนอยากตอบไหมครับ self esteem แล้วก็การจัดการเป็นคนที่อยู่ระหว่างกลางระหว่างเนี่ยมีทั้งพี่ตุ้มอาจจะเคยผ่านวัยนี้มาก่อนด้วย หรือว่าน้องเอมอยากจะตอบคำถามไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ผมไม่เคยมี